ຄັກຂະໜາດ ນີ້. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງມີເປຍອາຄາໂກ. ມື້ນີ້ເຮົາມີອາຫານພິເສດທຸກຄົນ ພິເສດຈົນກວ່າທຸກຄົນອາດຈະບໍ່ເຄີຍເຫັນຢູ່ໃສມາກ່ອນເນາະ. ເປັນອາຫານລົດເລີດ ເລີດ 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 ຫາກິນໃນສາມໂລກກໍຫາກິນຍາກນະທຸກຄົນ. เวลาไปเอาก็ต้องระมัดระวังที่สุดเลย ไม่งั้นก็ตาบวม ตาโพ เผลอๆ ตายนะทุกคน <laughs> ເຊິ່ງອາຫານລົດເລີດຂອງເຮົາກໍຄື ມາແລ້ວທຸກຄົນ ຕື່ນເຕັ້ນ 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 ແຕ່ ໂອ້ <laughs> ໂຕຕໍ່ນະ ໂອ້ໂຫ ມັນຫາຍາກຈິງໆເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ເປຍເຫັນແລ້ວອົດບໍ່ໄຫວເນາະ ຕ້ອງຮີບໄປທາງເມນູຂອງເຮົາເລີຍແຫຼະ ເພາະວ່ານ້ຳລາຍເປຍນີ້ນະ ມັນຍ້ອຍທຸກຄົນ. ເປຍຫວັງວ່າຖ້າໃຜມັກກໍອາດຈະເປັນຄືເປຍເນາະ. ເມນູທີ່ເຮົາຈະທຳໃນມື້ນີ້ກໍຄື ເປຍຈິເອົາໂຕຕໍ່ນີ້ ຂົ້ວໃສ່ໄຂ່ໄກ່ລາດເດີທຸກຄົນ. ເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາໄປທາງເມນູຂອງເຮົາກັນເລີຍ. ທຸກຄົນເຫັນບໍ່ເນາະ ເຮົາເບິ່ງນະ ມັນມີຫຼາຍໆໂຕ ແລ້ວກໍມັນມີຫຼາຍໆຕາເນາະ ບາງອັນກໍປິດ ບາງອັນກໍເປີດຢູ່ເນາະ. ສະນັ້ນ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ໃດໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາອອກເທື່ອໂຕເທື່ອໂຕເນາະ. ມື້ນີ້ເປຍຊິມາບອກເຄັດລັບ ຫຼືວິທີຂອງຄົນດອຍເນາະ ເຂົາເຈົ້າມາເຮັດກັນແບບວິທີທີ່ງ່າຍທີ່ສຸດເລີຍ ແບບ 5 ນາທີກໍໄດ້ກິນເລີຍທຸກຄົນ. ເອົາ ທຸກຄົນມາ ມາມໍ່ໆເນາະ ຈະໄດ້ເຫັນວິທີທີ່ງ່າຍທີ່ສຸດຂອງຄົນດອຍ ຈະໄດ້ເຫັນຊັດໆນະ. <laughs> ຄືເນາະ ເຮົາຈິເອົາມືເຈາະແນວນີ້ມັນກໍຍາກເນາະ ມັນຍາກເນາະ. ສະນັ້ນເອົາເຫຼັກອັນໃດອັນໜຶ່ງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເປຍໃຊ້ປາຍມີດເນາະ ແລ້ວກໍເກາະຢູ່ບ່ອນນີ້ເດີ ເກາະແບບພໍມີຮູຫັ້ນນະ ເປີດປະຕູຫັ້ນນະ <laughs> ເປີດປະຕູເນາະ. ແລ້ວກໍນີ້ບາງອັນກໍເຮົາເກາະແນວນີ້ກໍອອກມາເນາະ ແລ້ວກໍບາງອັນກໍເຮົາເຮັດຄ່ອຍໆເນາະ ຄັນບໍ່ຊັ້ນກໍຊິຖືກໂຕຕໍ່ ແລ້ວກໍມັນແຕກເນາະ. ສະນັ້ນເຮົາກໍເຮັດແນວນີ້ຈົນກວ່າຊິເປີດອອກໝົດເນາະ.
ก็ชิมผือรออยู่คือเมียคือ อันนี้บ่แม่นเปียได้เนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้อีพ่อไปจูดไฮ่ แล้วก็พอดีเห็นอยู่ไฮ่หั้นนะ ก็เลยว่าเอามาเนาะ พอดีเปียก็เลิกเวียกมา แล้วก็มาเจอน้องไส้คั่วกินอยู่ แต่ว่าโตนี้ลาวก็ยังบ่ทันได้คั่วหั้นนะ ลาวเฮ็ดเมนูอื่นเนาะ เปียก็เลยว่า จิมาเฮ็ดเมนูโตนี้พอดีเลยว่าซี้เนาะ ว้าว โอ้ ตอนนี้เฮาก็แกะออกหมดแล้วนะ ต่อไปเฮาก็จิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนได้ฮับฮู้เนาะ <laughs> เฮาจับอยู่ไสก็ได้เนาะ ที่จับได้หั้นนะ หรือว่าจับทางนี้ก็ได้ แต่ว่าบ่ต้องมาเอามือ บ่ต้องมาอัดบ่อนมีฮูเนาะ เฮ็ดแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ทับเนาะ ทับทางหลัง นี่ มันออกมาแบบลวดๆๆ เลย มันออกง่ายเนาะ แล้วก็แมงหั้นก็จะบ่แตกอีกเนาะ เฮาเฮ็ดแนวนี้ แล้วก็ทับทางหลังหั้นนะ ว้าว แล้วก็เฮาก็ปิ้งมาเบิ่งว่าอยู่ทางไหนแบบยังบ่ทันออกหมดหั้นนะ แล้วก็มาทับคืนเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคน ตอนนี้ก็ออกหมดแล้วเนาะ แบบบ่ค้างไว้เลยหั้นนะ <laughs> เปียก็ล้างแต่สามน้ำเนาะทุกคน พอกินอยู่เนาะ <laughs> ได้ถ้วยน้อยอันหนึ่ง ต่อไปเปียก็มีแต่ว่าจิเกียมเครื่องหอมเนาะ จิตำเครื่องหอม จิคั่วใส่ ถ้า FC ทางใดมีโอกาสได้มายามเปียกะ เวลาแต่งกินก็ต้องระวังเนาะ เพราะว่าอันจับบ่มีแล้ว เปียแท้ลึงแล้วทุกคน มันเป็นเหล็กเนาะ ສະນັ້ນເວລາແຕ່ງກິນຕ້ອງລະວັງ ບໍ່ຊັ້ນນີ້ມືນີ້ລຸກໂພງ. ວ້າວ ເລີ່ມຫອມແລ້ວນະ. ຕອນນີ້ກະເຮົາລົງໄຂ່ໃສ່ໄດ້ແລ້ວນະ ແຕ່ວ່າໄຂ່ທີ່ເຮົາຈະເອົາໃສ່ກໍຕ້ອງແມ່ນໄຂ່ໄກ່ລາດເທົ່ານັ້ນນະ. ຖ້າບໍ່ແມ່ນໄຂ່ໄກ່ລາດແລ້ວກໍຈີຊື້ຕາມທ້ອງຕະຫຼາດ ຄືໄຂ່ໄກ່ພັນນີ້ຈະບໍ່ແຊບ ແລ້ວກໍບໍ່ຫອມເນາະ. ສະນັ້ນມື້ນີ້ເປຍກໍເລືອກເອົາໄຂ່ເນາະ ໄຂ່ໄກ່ລາດມາໃສ່ເລີຍ. ວ້າວ ຕອນນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ຮັບປະທານໄດ້ແລ້ວ. ອາຫານຂອງເຮົາມາແລ້ວຈ້າ. ໜ້າກິນເທົ່ານັ້ນເລີຍ.
อามา อามา เต้าเด ก่อนจะกินเนาะ เปียขอแนะนำหน่อยหนึ่ง อันนี้คั่วตัวต่อเนาะทุกคน มันก็บ่เละเนาะ แบบมันแข็งดีเนาะ ตัวต่อตัวนี้เนาะ ฮอกจืน แล้วกะตัวนี้แม่นออกฮอกเด้อเนาะ ออกตัวฮอก อันนี้แม่นเครื่องในฮอกเนาะ อันนี้แม่นมะเขือขม แต่กะเปียก็มักแฮงนะ คือลอง
โอเค โอเค ได้ ได้
แซ่บ สุดยอดเลย แซ่บบ่คือมือหมอ เอ้ย บ่คือมือ ขนาดนี้ ฮู้จักนี่ฮะ บ่คือมือสอง มันจะมา โอเค ตอนนี้เปียก็กินข้าวแล้วแล้วเฮียบฮ้อยเนาะ อิ่มแฮงเนาะทุกคน แบบเต็มท้องเลยหั้นน่ะ มันหายากเนาะ อาหารประเภทนี้ก็หายาก แต่ก็คุ้มค่าสุดๆ เลย นานๆ ได้กินทีเนาะ เปียก็เลยแบบจัดเต็มเลยหั้นนะทุกคน <laughs> โอเค คลิปนี้เปียขอลาไปก่อนเด้อ พบกันในคลิปต่อไปเนาะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามให้สาวเปียแด่เด้อ เพื่อให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย.